สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลักกับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ สีแดงๆสีสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะคะมื้อนี้แคทจัดมาให้นะคะ มื้อนี้นะคะเซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกค่าเช่นเคยนะคะร้านสนุกค่าถนนหลักร่มเกล้านะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะอยู่จังหวัดกทมลูกค้าท่านใดนะคะ อยากแวะเวียนเข้ามาเมืองรถนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อแคทเข้ามานะคะ หรือว่าติดต่อแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถสวยๆคุณภาพเกรด เอ นะคะมื้อนี้นะคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมารับชมกันก่อนนะคะ ลูกค้าว่าเจ้าโตโยต้าคันนี้นะคะ ลูกค้าสภาพภายในนะคะแล้วก็โครงสร้างนะคะ สวยคือยังสิ อ่าที่เซลแคทเว้าบ่เนาะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า TOYOTA Revo นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะคะโฉมปี สิบเก้าจดปี สิบหก นะคะ ราคาตั้งขายเพียงนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าได้รถสวยๆสภาพสวยๆไปแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้ไมล์อยู่ที่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะคะมื้อนี้ห้ามพลาดนะคะหรือว่าลูกค้านะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่ามาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแคทสิพามาเบิ่งรายละเอียดนะคะลูกค้าเนาะเจ้า TOYOTA Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ สีแดงนะคะ สีฉ่ำๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ได้รถปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบพ่อแม่พี่น้อง รถสวยนะคะ เกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะ เบ้าไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ระบบไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ กระจังหน้านะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ อ่า บ่ว่าสิเป็นในส่วนของกระจังหน้าหรือว่าช่องลมนะคะรังผึ้งต่างๆนะคะ ลูกค้าบ่มีแตกบ่มีหักค่ะ รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ รถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ ไฟด้านหน้าสภาพสวยๆค่ะบ่มีแตกบ่มีหักนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบสะเก็ดหินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้ามาเบิ่งรถจริงได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ แวะเวียนเข้ามาเมืองนะคะ ติดต่อ กับเซลแคทได้เลยนะคะลูกค้ามาทดลองขับรถนะคะ มาฟังของเครื่องต่างๆได้นะคะ ในส่วนของนะคะซุ้มล้อต่างๆนะคะ ลูกค้าก็สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ นี่เลยเดี๋ยวแคทเสียมือนะคะ ในส่วนดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆค่ะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงเลย แคทดูแลในส่วนต่างๆนะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นยางปี สิบเก้า นะคะ ดอกยางนะคะสามารถใส่งานได้นะคะ ยาวๆเลยนะคะบ่ต้องห่วงนะจ๊ะ ตัวโช้คนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องบันไดคางนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะแน่นๆหนาๆเดิมๆจากโรงงาน เจ้าไฮลักซ์รีโวนะคะลูกค้านี้เลย ตัวอักษรนะคะ เป็นโครเมียมนะคะลูกค้าอักษรทุกตัวบ่มีชำรุดหรือว่าสูญหาย อ่ามามึงเลยค่ะ กระจกนะคะ เป็นกระจกโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดด้วยฐานสีดำๆสวยๆแบบนี้ค่ะ มีไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่กระจกค่ะ สภาพสวยๆครบนะคะ สมบูรณ์แบบเลย นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะคิ้วกันสาดนะคะ ติดมาครบๆค่ะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีแตกบ่มีหักนะคะลูกค้าได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานเลยค่ะ กระจกทุกบานนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ สภาพสวยๆเบ้าจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ มีที่ร่องห้อยหลอกห้อยเล็บนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแค่สิพาไปเมืองด้านในนะคะ ด้านในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ ถุงนะคะ ถุงหุ้มเบาะนะคะ เบาะท่านเดดึงออกเลยพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้ามาเมืองรถจริงนะคะ ได้เลยค่ะ รถสวยแท้แน่นอนค่ะ ซึ่งโทรศัพท์เซลแคทนะคะ อาจจะบอชัดเจนปานใดนะคะลูกค้ามาเมืองรถจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนค่ะ ลูกค้ามาเมืองเลยค่ะ แค่รับประกันนะคะ ลูกค้ามาเมืองรถบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคืนรถสักครู่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า ที่สำคัญไม่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแค่สตาร์ทรถให้ฟังนะคะ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สตาร์ทปุ๊บนะคะ ติดเลยนะคะ รถนะคะ สวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนนะคะลูกค้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูนะคะ รับสายวางสายลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ ที่พวงมาลัยเลย สภาพสวยๆนะคะ พวงมาลัยบ่มีชำรุดนะคะลูกค้าบ่มีชำรุดหรือว่าหลุดแน่นอนค่ะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่เลย ตาปั๊มโตโยต้านะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าไมล์อยู่ที่แป๊บหนึ่งนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้ารถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ นี่นะคะ หน้าเรือนไมล์สวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีการก่อไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า ไว้ใจได้เลยค่ะ เชื่อใจได้เลยค่ะ รถสวยเดิมแท้แน่นอน ถ้าลูกค้าออกรถไปนะคะ ถ้าไปตรวจสอบพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้นะคะ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสวยเดิมนะคะ มีกล้องถอยนะคะ ลูกค้าระยะนะคะ เวลาเขาถอยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมันสิแจ้งเตือนเฮานะคะข้อดีเลยนะคะ เวลาเฮาถอยบ่มีคนโบกนะคะ เวลาเฮาถอยเขาซองเขาหยังเนาะกะสิบ่ได้เกิดการซนนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายนะคะ ได้เป็นแอร์บิทนะคะ ลูกค้ามองเห็นบ่อ่ามองบ่เห็นก็ต้องขออภัยหลายๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์คันบันไดนะคะ เกะนะคะสามารถเปิดได้ค่ะ ลูกค้ามึงเลยค่ะ ที่บังแดดนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ถุงหุ้มพลาสติกพลาสติกบ่ทันได้แกะออกนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลย ระบบไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ด้านบนนะคะ เกะด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยค่ะบ่ชำรุดนะคะ เพดานนะคะ ลูกค้าบ่ช้ำเลย รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แผงประตูค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน รับประกันนะคะโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ สีแดงสีสีสวยๆสีฉ่ำๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ มึงเลยค่ะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะ เดิมๆค่ะบ่มีการแกะการไขนะคะ เนียนๆแบบนี้ค่ะ รับประกันนะคะ ลูกค้าในส่วนของโครงสร้างนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ ไปตรวจพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะนำหลักฐานเข้ามาค่ะ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ซึ่งรถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าผ่านการตรวจสอบจาก คิว ซี มาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ก่อนสิออกมาจำหน่ายนะคะ ลูกค้ารถต้องสวยนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของของสากต่างๆนะคะ เดิมแท้แน่นอน แผงประตูนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ สีแดงสีฉ่ำๆนะคะ สี สภาพสวยๆเงาๆงามๆแบบนี้ค่ะลูกค้าสีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานค่ะ รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ ที่สำคัญไมล์น้อยเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ในส่วนของแม็กนะคะ สภาพสวยๆค่ะแม็กบ่แตกบ่หักค่ะลูกค้าคัสซี่นะคะเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะบ่มีการตัดต่อเติมแต่งหรือว่าชนหนักมาใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าเนาะสติกเกอร์นะคะ นี่เลยค่ะ สติกเกอร์ครบๆนะคะบ่มีชำรุดหรือว่าสูญหายนะคะ อักษรทุกโตนะคะ อยู่ครบค่ะ ป้ายแดงมาแบบไหนนะคะลูกค้าได้ไปแบบนั้นเลย ไฟท้ายนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะบ่มีสะเก็ดหินค่ะพริกเกลืออีหยังทั้งนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องกันชนด้านหลังนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะลูกค้ามีกล่องถอยพร้อมนะคะรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยค่ะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ขออนุญาตเปิดไลเนอร์สักครู่นะคะ ไลเนอร์นะคะลูกค้าดำๆเงาๆงามๆแบบนี้ค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าหัวน็อตนะคะโครงสร้างกระบะหลังนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ รับประกันนะคะ ว่ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีค่ะ ซื้อขายกับเซลแคทลูกค้าสะดวกสบายใจได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะลูกค้าเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่าลูกค้าอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มาบ่ถึกนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะโทรหาเซลแคทค่ะ แอดไลน์เขามาหาเซลแคทค่ะ เดี๋ยวแชร์ location ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เดินทางมานะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อมีพีพีไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า นี่เลยค่ะ ในส่วนของนะคะ ใต้ท้องรถค่ะ ยางอะไหล่นะคะ สภาพนะคะสวยๆบ่มีการเกิดสนิมหรือว่ารถจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะพ่อแม่พี่น้องการันตีวารันตีนะคะลูกค้า แม็กสภาพสวยๆค่ะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะคัสซี่เดิมๆนะคะซุ้มล้อนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ บันไดข้างค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดมาให้ครบทุกซีบานนะคะพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ติดมาแค่บานเดียวนะจ๊ะ แผงประตูค่ะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะอาจจะแบบว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะกดตรงนี้นะคะด้านในมันสิเปิดบ่ได้นะคะ นี่เขาเอิ้นว่าล็อกเหล็กอหย่างนี้นะอันแบบว่ากันกันแบบลูกหลานนะคะ เวลาอยู่ข้างในนะคะ เปิดออกมาสิเนาะ อ่ะเวลานั้นยันลูกหลานตกรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ซอยได้ได้นี่นะคะ ปลอดภัยพร้อมนะคะ มีเด็กเล็กๆหน่อยนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ล็อกเหล็กไว้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องด้านในสิเปิดบ่ได้นะคะ แต่ว่าอ่าด้านหลังเอ่อภายนอกนะคะ เปิดได้ปกตินะคะลูกค้าเนาะกดขึ้นกดลงเอาเนาะบางคนนะคะ บางพี่พี่ๆบางคนอาจจะบ่รู้เนาะแค่ก็สิบอกในคลิปเลยนะคะ เบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะลูกค้าเบาะนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีชำรุดนะคะหรือว่าซ้ำนะคะขาดจังซี่บ่มีค่ะ รถสวยนะคะ ปีใหม่ไม่หน่อยนะคะ ลูกค้าเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ รับชมคลิปนะคะ อาจจะฟังภาษาอีสานบ่เข้าใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ แคทก็เว้าไทยได้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ผ้ายางนะคะ แนวห้องฝุ่นต่างๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะรับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีกันแกะกันขายรถนะคะ สวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ได้รับชมแล้วนะคะ แคทนะคะ แจ้งก่อนเลยนะคะรถสวยๆแบบนี้ปีสิบเก้าจดปียี่สิบไม่หลักหมื่นพ่อแม่พี่น้องไปไวไม่ไวแน่นอนค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทเปิดเอกสารนะคะ เปิดพีโอให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อแม่พี่น้องอยู่จังหวัดใดพ่อแม่พี่น้องแจ้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวเซลแคทนะคะให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารถึงที่เลยนะคะ ถึงที่ ถึงที่นอน ถึงที่ทำงานกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แล้วก็โครงสร้างของรถนะคะ ไปเลยจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเมืองห้องเครื่องนะคะ ก่อนเมืองห้องเครื่องพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮามาเมืองมุมกว้างๆกันนะคะก็จังสิได้ตัดสินใจในคลิปได้เลยนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็น TOYOTA Revo นะคะ สองจุดสี่ E พัดชมปี สิบเก้าจดปี ยี่สิบ นะคะ ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวไปเมืองในส่วนของห้องเครื่องเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ลูกค้าอาจจะเปื้อนในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงเลยเก็บงานสปาชุดใหญ่มือรับรถเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะลูกค้าฝาครอบเครื่องนะคะบ่แตกบ่หักสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะห้องเครื่องนะคะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ค่ะบ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าการันตีวารันตีเลยค่ะตัวเบรก เอ บี เอส นะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะลูกค้ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลในส่วนต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ของเหลวนะคะ แคทดูแลเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ลูกค้าออกรถไปนะคะบ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยค่ะครับ เติมน้ำมันขี่ได้เลยนะคะลูกค้าแบตเตอรี่นะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ แคท checklist รถให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มือที่ลูกค้าจองและก็มือที่ลูกค้าปล่อยเออมือที่ปล่อยรถให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของระบบไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าบ่ขาดชำรุดนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ หัวกะโหลกนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ หรือว่าสติกเกอร์มออกเกาะนะคะ ทุกอย่างครบๆค่ะ แสดงเลขเครื่องเลขถังนะคะลูกค้ารถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ หัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีโช้คนะคะ ซอยแบบ ซอยเหลือแล้วก็เบากำลังเฮาเนาะค่ะ เวลาเฮาเปิดฝากระโปรงเนาะ ฝากระโปรงนะคะ อาจจะเปื้อนฝุ่นในนิดนึงนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวแค่เก็บงานสปาให้นะคะ ลูกค้าเมื่อคืนฝนตกอย่างที่เซลแคทแจ้งนะคะเมื่อคืนฝนตกเนาะจุดเม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆนะคะ จากโรงงานค่ะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าฝากระโปรงนะคะสวยๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีตาปั๊มโตโยต้านะคะ มองเห็นบ่ นี่ นะคะมีตาปั๊มโตโยต้านะคะ แผ่นกันความความร้อนกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถสีแดงๆ สีสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถสวยนะคะ สีฉ่ำๆสีแดงๆนะคะมื้อนี้จัดมาให้เลยค่ะ รถนะคะสีแดงนะคะบ่มีแฮงขับรถแน่นอนนะคะ ถ้าสีบ่แดงนะคะอ่ะมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดนะคะพ่อแม่พี่น้องการต้องขออภัยนะคะณตรงนี้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะตัดสินใจได้แล้วนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาแคทนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า อ่ารถสวยๆแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า รถบ่แดงบ่มีแฮงขับรถเด้อพ่อแม่พี่น้อง